เพื่อนๆดูสิ ไม่น่าเชื่อเลยดูนะ ผมให้น้องสาวรดแต่น้ำอย่างเดียวนะ โอ้โหมันใหญ่นี่ต้นนี้3ต้นนี้ก็ใหญ่ทั้ง3ต้นเลยนะเพื่อนสวัสดีครับเพื่อนๆคนซ่อมรถปลูกผักครับ ไปต่างจังหวัดจะ8วัน คิดถึงเพื่อนๆทุกคนเลย มีเพื่อนบางคนถามว่า ไม่ได้ปลูกผักแล้วเหรอ ผมก็ตอบว่าปลูกอยู่แต่ผมไปต่างจังหวัด เพื่อนๆลองทายดูว่าผักผมเนี่ยจะรอดไหมเพราะผมไม่ได้อยู่บ้าน8วันนะ แล้วก็ผมให้น้องสาวเนี่ยรดน้ำ กลับมาถึงบ้านผมเข้ามาดูอะไรก่อนรู้ไหมเพื่อนๆดูผัก ไม่อยากเชื่อเลยว่า มันยังรอดอยู่ทั้งที่รดแต่น้ำอย่างเดียวนะครับน้ำประปาผมให้เขา ช่วยรดตอนเย็นๆอย่างเดียวเลย วันละครั้ง เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะเพื่อนๆว่าผักที่ผมไม่อยู่เนี่ยผักมันจะโตขนาดไหนเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เพื่อนๆจำคลิปสุดท้ายก่อนสิ้นปีไหมที่ผมปลูกกวางตุ้งไว้นะแล้วผมก็ทำคลิปสุดท้ายแล้วผมไปต่างจังหวัด เพื่อนๆดูสิ ไม่น่าเชื่อเลยดูนะ ผมให้น้องสาวรดแต่น้ำอย่างเดียวนะ โอ้โหมันใหญ่นี่ต้นนี้3ต้นนี้ก็ใหญ่ทั้ง3ต้นเลยนะเพื่อนเดี๋ยวผมจะยกให้ดูว่ามันใหญ่ขนาดไหนนะโอ้โหงามจริงๆ แล้วมาดูกระหล่ำปีนะกระหล่ำปี โอ้ดูสิกระหล่ำปี กระถางนี้2ต้นด้วยโอ้เบียดกันน่าดูเลยนี่ โอ้โหใหญ่เกือบเต็มกระถางนี่กระถางไม่รู้กี่นิ้วนะเบิ่มเลยนะดูนี่เห็นไหมเพื่อนๆ2ต้นนะกระหล่ำปีนะ ต้นนี้ไม่ค่อยงามแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าผมไม่ได้ดูแลเองเขารดแต่น้ำอย่างเดียวในพวกนี้ที่ปลูกแบบกระถางนี้ปลูกมีกี่ต้นกี่ต้นลงไปหมดก็เริ่มจะโตเหมือนกันนะเพื่อนๆนะ นี่ดูปลูกเดี่ยวๆเห็นไหมนี่เต็มกระถางแล้ว12นิ้วดูนะเพื่อนๆเต็มกระถางเห็นไหมนี่ นี่นะ โอ้โห ดูสิกวางตุ้งผมไม่อยากจะเชื่อแล้วมัน เป็นความมหัศจรรย์ของปุ๋ยหมักพืชสดกับน้ำปลาหมักนะ แล้ว ผักกาดขาวก็ยังอยู่นะยังไม่ตายนะเพื่อนๆดูสิ โอ้โห มันงามมากๆเลยเพื่อนๆ ผักบุ้งก็ยังอยู่ผักบุ้งนี่นะ ไอ้ท่อนนี้เนี่ยตัดไปแล้วไปกินไปตอนนั้นหน้าหนาวๆที่หนาวช่วงแรกๆเอาไป ผัดผักบุ้งไฟแดงนะกินกับข้าวต้มนะแล้วก็มันขึ้นอีกละเราใช้ตัดเอานะเพื่อนๆอย่าไปถอนนะ แล้วชุดนี้ไม่อยู่รดแต่น้ำอย่างเดียวก็ไม่ค่อยโตนะแต่ก็พอได้อยู่ ดูกระหล่ำปีนี่เพื่อนๆดูนี่4ต้นแต่มันโตไม่เท่ากันนะโอ้ถ้าผมอยู่8วันนี่มันน่าจะใหญ่ขนาดไหน ดูนะนี่นะกระหล่ำปีนะลงดินนะ คิดดูแล้วกันรดแต่น้ำประปาอย่างเดียวนะโอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้เลยเดี๋ยวผมยกมาให้ดูดีกว่า เดี๋ยวนะเพื่อนๆ ขออนุญาตวางไมค์ไว้นะเพื่อนๆ ทุกทีเราจะทำคลิปจะมีปลาทูมาขายตลอดเลยเขาจะบีบเสียงดังแป้นแป้นเนี่ยเขากำลังมา เดี๋ยวมาดูผักของผมนะ ดูนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่ นี่3ต้นนะเพื่อนๆ7วันรดแต่น้ำประปานะเพื่อนๆดูสิมันใหญ่ขนาดไหนดูนะนี่กวางตุ้งนะ เพื่อนๆไปดูคลิปสุดท้ายนะก่อนสิ้นปีนะวันที่30หรือ31อ่ะ ต้นนี้เดียวเองนะประมาณ ไม่ถึงคืบนะผมให้น้องสาวรดน้ำไว้นะรดแต่น้ำอย่างเดียวเพื่อนดูแล้วกันโอ้โหมันใหญ่ งามมากๆ ขออนุญาตนะ ใครว่าปลูกผักในกระถางเนี่ยไม่โตเนี่ยผมทำให้ดูนะผักในกระถางก็สามารถโตได้นะเพื่อนๆก็ดูแล้วกัน ไม่มีแมลงมากินนิดเดียวก็ไม่มีแล้วไม่มีแมลงนะเพื่อนๆยาเราก็ไม่ได้ใช้นะ ดูสิโอ้โหมันใหญ่3ต้นนะ2ต้นก็มีนะ เดี๋ยวนะ ผม ทำงานคนเดียวนะเพื่อนๆ เดี๋ยวขออนุญาตวางไมค์เดี๋ยวจะเอากระหล่ำปีมาให้ดูดีกว่า กระหล่ำปีนะ ในกระถางนะ นี่เพื่อนๆดูนี่กระหล่ำปีนะนี่ กระถาง12นิ้วนะมีเพื่อนๆถามว่ากระถางกี่นิ้วนี่12นิ้วนะ ถ้า10นิ้วมันจะแขวนได้มันจะมีรูในตัวแต่ถ้า12นิ้วมันแขวนไม่ได้มันหนัก เห็นไหมครับผมไม่เห็นนะตอนนี้นะไม่รู้นะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะดูนะกระหล่ำปีโอ้โหดูสิ รดแต่น้ำอย่างเดียว อันนี้เพื่อนๆดูกวางตุ้งนะนี่2ต้นนะเพื่อนๆดูสิ ดูใบ นี่ดินไม่ได้ดินก็ผสมดินหมักนะเพื่อนๆกับ มีใส่ปุ๋ยหมักไปนะเพื่อนๆไปดูคลิปได้เลยนะแล้วผมก็ไม่ได้ให้อะไรเลยนะรดแต่น้ำประปานะเพราะว่า น้องสาวเขารดเขาให้ปุ๋ยไม่เป็นไงผมสั่งเขาไว้ว่า ให้รดแต่น้ำอย่างเดียวทุกวันตอนเย็นๆนะ กลับมานี่ผมมาดูตกใจเลยเพื่อนๆดูสิโอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้เนาะนี่2ต้นนะของต้นใหญ่ๆหน่อย ผมมองไม่เห็นกล้องนะเพื่อนๆนะโทษทีนะ กว่าจะรู้ว่าภาพมันไม่ดีก็คลิปมันก็จบไปแล้วนะ ผักกาดขาวก็ยังอยู่นะเพื่อนๆเห็นไหม งามงามมากๆ อย่างน้อยๆก็เป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลายๆคนนะเพื่อนๆ ว่าผักในกระถางก็สามารถโตได้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ ลองดูนะ ผักในกระถางปลูกไม่ยากนะ ปลูกง่ายๆ ทุกคนสามารถทำได้ไปดูคลิปนะเพื่อนๆ นี่ขนาดผสมดินไว้แล้วนะ แล้วผมไปต่างจังหวัดนะ8วันนะ นี่วันนี้วันที่8กลับมานะ รดแต่น้ำอย่างเดียวนะ ผักยังงามขนาดนี้เลยเพื่อนๆ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ คนซ่อมรถปลูกผักครับ